ปลาหมอนะครับ ที่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาทได้ดำเนินการเลี้ยงนะครับในช่วงประมาณ หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ โต ตามขนาดของ ที่โรงเรียนได้กำหนดไว้นะครับในแต่ละเดือนว่าจะโตแค่ไหนนะครับ วันนี้เรามาทำการ ล้างบ่อนะครับล้างบ่อ ในบ่อนี้นะครับก็เราจะปล่อยปลานะครับ ปลาหมอนะครับประมาณสามร้อยกว่าตัวนะครับแต่ตอนนี้ยังยังโตไม่เต็มที่นะครับยังโตไม่เต็มที่แต่ก็ได้ตาม ขนาดที่โรงเรียนกำหนดไว้นะครับการเลี้ยงปลาหมอของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาทก็ ดำเนินการเลี้ยงนะครับ ผสมผสานนะครับทั้งให้กิน เศษวัสดุนะครับจาก วัชพืชนะครับก็คือผักตบชวานะครับเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับธรรมชาตินะครับ นะครับธรรมชาติ คิดว่าโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่ดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเด็กนักเรียนโรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาท ที่จะได้รับประทานอาหารนะครับแหล่งโปรตีนที่มี คุณค่านะครับในช่วงของการเปิดภาคเรียนนะครับ